รู้ตรงนี้ เราต้องหาฐานฐานมันเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะสามเหลี่ยมเนี่ยเราใช้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหมลูกพื้นที่ฐานนะแต่ตอนนี้เราไม่รู้ฐานมัน เราไม่รู้ฐานมันตรงนี้เราต้องใช้พีทาโกรัสมาหาก่อน นะหาด้าน สามเหลี่ยมก่อนสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน นะ เราก็จะได้ด้านตรงนี้อันนี้มันเป็นด้านที่สั้นไม่ใช่ด้านที่ยาวใช่ไหมเป็นด้านแค่ประกอบเป็นด้านที่สั้นเราก็ต้องเอาด้านยาวสุดเนี่ยด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยคือสิบสามเนี่ยยกกำลังสองลบกับสิบสองยกกำลังสองถูกไหมอ่ะตรงนี้คุณหมอให้เป็น x แล้วกันนะ สิบสามสิบสามกำลังสองได้ร้อยหกสิบ เก้าสิบสองกำลังสองได้ร้อยสี่สิบสี่ x กำลังสองได้เท่าไหร่ลูกร้อยหกเก้าลบร้อยสี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับอ่าถอดรูทลูก ก็จะได้ x เท่ากับห้าก่อนใช่ไหมลูก เห็นไหม x เท่ากับห้าแสดงรู้ตรงนี้แหละ ไป อ่าสีม่วงแล้วกัน นี่ไปตรงนี้อ่าได้แล้วได้ x เท่ากับห้าแล้วนะ x เท่ากับห้าแล้วคราวนี้เรารู้แล้วว่าฐานมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะอ่าเราก็ไปเข้าสูตรเลยนะหน้านี้เสร็จนะ อ่าคราวนี้เราก็เข้าสู่ที่โจทย์ต้องการให้หา หาปริมาตร ปริซึม นะวงเล็บไว้ก่อนตรงนี้เป็นฐานสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยอ่าก็จะซื้อมาสามเหลี่ยมมุมฉากนะสูตรก็จะเป็นพื้นที่ฐาน คูณสูงผมไปสอเสือนะลูกนะอ่ะ พื้นที่ฐานเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงสามเหลี่ยมมันจะจากตรงนี้ แล้วคูณความสูงของของปริซึมนี้ อ่ะเราไปดูที่เราจะแทนด้วยอะไร ไปย้อนดู ดูแค่สามเหลี่ยมอันนี้ สามเหลี่ยมอันนี้นะสีแดงตรงนี้นะ ฐานฐานมันก็คือตรงนี้ ตรง x นี่ก็คือห้าใช่ป่ะสูงมันก็คือเท่าไหร่ลูกสิบสองอ่า ก็คูณห้าคูณสิบสองส่วนความสูงของปริซึมก็จะกลายเป็นเส้นนี้ สิบสี่ถูกไหมลูกสิบสี่นะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราคว่ำมันอย่างเงี้ยไอ้ตรงสามเหลี่ยมเป็นฐานสิบสี่ก็จะเป็นแนวสูงถูกป่ะอ่าเป็นสิบสี่ ตัดนะลูกนะ สองตัดกับสิบสองได้หกลูก หกคูณห้าจ้ะ สามสิบนะลูกนะสามสิบคูณสิบสี่ลูก สิบสี่คูณสิบสี่สองยี่สิบแปดสิบสี่สามสี่สิบสองใส่ศูนย์สี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์ เซนติเมตรตอบข้อสองลูก